ถ้าเราต้องอยู่กับสิ่งที่เราไม่ชอบ สิ่งที่ทำให้จิตใจเราเศร้าหมอง อยากจะถามพ่อว่า เราควรหยิบสิ่งดีในสิ่งร้าย โดยวิธีการใดบ้างคะ
ชาวพุทธผู้เข้าใจศาสนาพุทธอย่างถูกต้องถ่องแท้ จะเป็นผู้มีปกติ อบรมเจริญสติปัฏฐานการพิจารณารูปนาม ทุกเมื่อนะพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ตรัส กะ ตรัสกะคฤหัสถ์นามโมคคราชมานพ เธอจงเป็นผู้มีสติทุกเมื่อ พิจารณาโลกโดยความเป็นของศูนย์ ถอนอัตตานุทิฏฐิ ความเห็นว่าเป็นตัวตนเสียเช่นนี้ ท่านจะเป็นผู้ข้ามพ้นมัจจุราชได้ มัจจุราชย่อมไม่แลเห็น ผู้มองเห็นโลกอยู่อย่างนี้โลกในวินัยของพระอริยะก็คือรูปนามที่กำลังปรากฏทั้งหกทวารไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ เพราะฉะนั้น เราเป็นชาวพุทธที่มั่นคง เคารพต่อพระศาสดา พระธรรมและพระสงฆ์เราจะต้องเป็นผู้มีปกติ อบรมเจริญสติปัฏฐาน หมายถึงว่า ไม่ไปทำอะไรให้ผิดปกติ เช่นคนทั่วไปในเวลากลางวัน ไม่มีใครที่จะมานั่งหลับตา แต่เรากลับไปนั่งหลับตา ทำความสงบให้ได้ก่อน ไม่รู้เลยว่า ในสมัยพุทธกาลนั้น ผู้ที่บรรลุอริยสัจธรรม เป็นพระอริยบุคคลเช่นพระโสดาบันเป็นต้น บรรลุธรรมนะเป็นพระอริยบุคคลเนี่ย โดยไม่ได้ผ่านฌานมาก่อน มีจำนวนมากมายมหาศาล กว่าผู้ที่ได้ผ่านฌาน คือจิตสงบ ผู้ผ่านฌานขั้นสูงสุด อาลาละดาบสและอุทกดาบส ขณะนี้ยังไม่พ้นวัฏฏะ การเวียนว่ายตายเกิด ยังอยู่ในพรหมโลก ไม่พ้นวัฏฏะอันแสบเผ็ด เราจะต้องเวียนกลับมาเป็นอย่างนี้อีกเพราะฉะนั้น พวกเราชาวพุทธผู้เห็นภัยในวัฏฏะการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยนะจะเจริญสติปัฏฐานอยู่ทุกเมื่อ เรา เรามีชีวิตอยู่เนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยนะเราเห็นคนเห็นสัตว์มากมายในบ้านเราก็มีบุตรภรรยาใช่ไหมสุนัขหรือหมาที่เราเลี้ยงไว้ เห็นคนเห็นสัตว์ในคลองจักษุไม่ว่าจะอยู่ในบ้าน ออกนอกบ้าน หนึ่งแบ่งบุญให้เพราะเราอบรมเจริญสติปัฏฐานมาตั้งแต่เช้า สองมีจิตเมตตาเมตตาปรารถนาดีอยากให้เขามีความสุขและสำทับเปรี้ยงลงไป ทั้งแบ่งบุญและเมตตาก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ สิ่งที่เรา ขาดไม่ได้เลยคือสติปัฏฐานการพิจารณารูปนามเราต้องประพฤติธรรมที่พึ่งแก่ตน บัประพฤติดุจบุคคลผู้มีไฟไม่ศีรษะนี่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในเผนะเป็นทสูตรเพราะฉะนั้นเรามีเมตตาอยู่ทุกเมื่ออานิสงส์เมตตามีมากมายถึงสิบเอ็ดประการกดมือถือเมตตาสูตรอังคุตตรนิกาเอกาทัสกานิบาต อาทิเช่นเทวดารักษา ในเมื่อเทวดารักษาเราออกไปไหนเนี่ยนะเราอาจจะเจอสิ่งที่ไม่ ถูกใจสิ่งที่ไม่ถูกใจเนี่ยพอเรา เราเจอปั๊บเนี่ยพอไม่ถูกใจนิดนึงนะโอ้โหนี่ไง สภาพธรรม คือโทสะความไม่พอใจนิดเดียวคือโทสะเราพิจารณาทันทีสภาพไม่ถูกใจไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับเนี่ย ดับไปแล้วอ้าวถ้ายังไม่ถูกใจอีกเราไม่พอใจ อย่างเช่นโอ้โหรถติดเหลือเกินหรือว่าโอ้โห วันนี้ทำไมหมอกควัน มันลงปกคลุม กรุงเทพ บ้านของเรามากมายอย่างนี้เรารู้สึกไม่พอใจแม้นิดเดียว พิจารณาลงไปทันทีไม่พอใจไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ เกิดดับไปแล้วแล้วจะเราจะไม่พอใจอะไรอีกเล่าถ้ายังไม่ดับเกิดไม่พอใจอีกเราก็พิจารณาลงไปอีกไม่พอใจไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับขณะนี้เรากำลังมี สติปัฏฐานการพิจารณารูปนามก็สำทับโครมลงไป ขณะกำลังมีสติปัฏฐานการพิจารณารูปนามก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ เรามัวสารวนหรือง่วน ง่วนอยู่กับการพิจารณารูปนาม ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ ตัวเราไม่มีแม้ขณะนิดเดียวแสนสั้นแต่ว่าติดต่อกันติดต่อกัน เป็น อนุขณะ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  ติดต่อกันเป็นปืนตัวเราไม่มีอ่ะแล้วเราจะไปทุกข์อะไร อันนี้คืออุบาย ดับทุกข์ประโยชน์ของมหาสติปัฏฐาน ตามที่ตรัสไว้ในเล่มสิบสี่หน้าสองศูนย์เก้า ประโยชน์นะ เพื่ออัสดงดับไปแห่งทุกข์และโทมนัส เนี่ยถ้าเราพิจารณารูปนามอยู่ทุกเมื่อบ่อยๆเนืองๆแล้วเราจะไปทุกข์ใจอะไรเพราะฉะนั้นความที่เราขุ่นหมองไม่พอใจอะไรต่างๆแม้นิดเดียวจึงไม่มี